นี่ก็พ่อผมมุกคุงเกมเมอร์ดีเฮกับรายการมินิสปอร์ตสรรพสินค้าวันนี้จะมาเล่นเกม UFB 2 นะครับ ก่อนที่จะดูนะฮะ กรุณากด subscribe ของผมก่อนนะครับ กดไลค์ด้วยนะฮะ จะมาเล่น Cheerleader อะไรเนี่ยให้ดูนะฮะ ว่าสเต็ปผมไม่ขนาดไหน เล่นแต่ด่านแรกเลยดีกว่า เพราะจะเล่นแค่ตัวฮะนั้นเล่นแค่แบบแข่งคนนะแบบเป็นคนน่ะ นะฮะ ก็จะมาเล่นกันเลยนะแล้วมันไม่ได้ยินเสียงเลยวะ ให้เราโดดไปนะฮะ ให้ได้แบบจังหวะให้พอดี เอ้ย อย่าพึ่ง อย่า เฮ้ยคิดแต่มีเรื่อง เราพลาดนิดเดียวนะฮะ ไม่เป็นไร ยังไม่ได้กินกูหรอกเอ้าอะไรวะ เฮ้ยพลาดได้ไง ไปตั้งไกลพลาดอย่างนี้ได้ไง ไม่ได้เล่นตั้งนานไหนเล่นเราซะ อือหือหมันไส้ ไอ้เน่นะ เหงา เล่นเราเหรอในโดนเราคืนหนักแน่ หนักแน่ หนักแน่ เอ้าเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย หนักแน่นะฮะ ก็เล่นง่ายๆนะฮะ คือต้องมีจังหวะกระโดดที่พอเหมาะพอเหม่งนะฮะ เอ้ยพอ ช่างแม่งเถอะ ตอนต่อไปนะฮะ ก็เอ้ย ลืมไป มาเล่นระดับโคตรๆหน่อยดีกว่า นี่ละกันนะ แม่งไม่มีอุปสรรคง่ายดี นะครับ ก็จะล็อกต้องโจมตี6อันนะฮะ6ทีไม่ใช่6อัน
อีก5 นาทีปิดเครื่อง
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง what the fuck นี่นะฮะ นี่นะฮะ นายโดน ไงล่ะเพื่อน ไงล่ะเพื่อนโดนไป3 damage แล้วนะเพื่อน เราโดนกัน1นายเท่าเราแล้ว นายน้อยกว่าเราแล้ว โอ้ย เจ็บเจ็บ นายตายแล้วเพื่อน The winner is บูกุง you win แหมนี่พักเสียงให้นะ โอ้ยโดน กินตีบเนี่ย ผมนี่ขึ้นเลยเอาดีนะครับ เป็นไร ไงล่ะเข็ดยังเข็ดยัง อย่าไฟอย่าไฟ สู้เราไม่ได้หรอกเพื่อน นะฮะเกมนี้โหลดได้จาก Play Store นะชื่อเกมว่า UFB 2 นะฮะ เล่นง่ายๆเล่นให้ดูเฉยๆ ก็มาแนะนำเกมเพราะผมชอบเล่นมากนะครับสำหรับเกมนี้ ดูหน้าปกครับมาอย่างรอ Ultra Fighting Pro นะฮะ UFB 2นะโหลดได้จาก Play Store นะฮะ ก็ตามนั้นง่ายๆ สบายๆ easy easy นะครับ ก็มาจากวันนี้ก็มาแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็สวัสดี